จะมองหาบุญใดที่ให้ผล เดชบุญญาบารมีสมเด็จอมรินทราธิราชวิษณุกรรมประสิทธิ์บุญงามความดีขององค์มหาโสรสพรหมเหล่าทวยเทพเทวดานาคีนาคากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะพระเดชคุณท่านหลวงปู่เสือหรือว่าท่านหลวงปู่สมชายคุณงามความดีพระเดชท่านหลวงตาเชาเดชบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับทุกองค์ทุกนามณสถานลานบุญแห่งนี้พระสังฆาธิการทั้งนั้นในมณฑลพิธีแห่งนี้ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งขอประทานอนุญาตกราบเรียนท่านคุณพ่อเฮงทองแท่งไทยองค์ประมุขประธานแห่งนะครับ ในคุณงามความดีของเทพประธานพรเครือข่ายเทพประทานพรท่านคุณแม่วัชราพรผ่องใส ตลอดจนคณะท่านผู้หลักศักดิ์ใหญ่ท่านผู้ทรงเกียรติตลอดจนผู้ทรงไว้ซึ่งญาณทิพย์ญาณธรรมในมณฑลพิธีงานไหว้ครูบูชาธรรมบูชาเทพน้อมรำลึกนึกถึงคุณงามความดีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมต้นบุญญาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าทวยเทพเทวดาในวันมาฆบูรณมีแห่งนี้สำหรับพระชัยนวรมันที่ท่านไปประกอบพิธีบวงสรวงที่องค์พระธาตุ นาดุลมหาบรมเจดีย์นะครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สลาคุณวุฒิเป็นอย่างสูงนะครับ กันในการรับบัดนี้ก็ข้าเธอ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมเทวดาทุกห้องท่องสาสวรรค์ตลอดจนเปิดพิภพทั้งหลายจากใจกลางของโลกธาตุแห่งนี้บุญญาฤทธิ์จงเปิดทิศทางขุมทรัพย์เพื่อฉลองในวันจันทร์ซ้อนจันทร์แห่งดิถีมาฆปุณณมีเป็นบารมีให้เกิดขึ้นกับอุบาสกอุบาสิกาผู้พรั่งพร้อมด้วยศีลจาริวัตรอันงดงามบารมีของนามบุคคลที่มีความเชื่อมโยงบุญบารมีในวันนี้ ขอบารมีทั้งหลาย ขอฌานบารมีทั้งหลาย จงเปิดความกึกก้องความร่ำลือไปไกลแม้ว่าท่านจะประกอบธุรกิจการงานสิ่งใด เป็นศิลปินดารานักร้องการแสดง ผู้ประกอบกิจการงานทุกที่ทุกทาง รับราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนคนมีบุญโปรดเชื่อมโยงขุมทรัพย์ทั้งสี่มุมเมืองแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จสู่ผืนแผ่นดินปัตตภีที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าข้า